เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างสูงสำหรับวันนี้นะครับ ครูโด่งจะมาใช้คำว่าไม่ได้มาแบ่งปันความรู้หรืออะไรนะครับแต่ว่าครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งมีความพิเศษแล้วก็ลักษณะพิเศษไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพศอะไรนะครับแต่ขอให้เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับจะผลิตออกมามีสองแบบสองรุ่นนะครับก็คือแบบที่เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมา ประกาศตามหาเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่แต่ขอให้เป็นเหรียญที่มีลักษณะเขาเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับหรือว่าเหรียญมีเรือก็ได้ นี่จะเป็นการรับซื้อนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไงก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแบบนี้นะครับที่ครูโด่งตามหานะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลิตออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนความผิดปกติจึงมีเราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินอย่างที่ครูโด่งนำมาเป็นเหรียญตัวอย่างเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก แล้วก็มีจุดตรงนี้เห็นไหมครับแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญที่แบบนี้นะครับแล้วก็มีอยู่ด้านหลังและอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะเรียกกันว่า เหรียญมีเรือแต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องลองลองดูนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่เนี่ย โอกาสที่เราจะเจอเหรียญที่มีเรือเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับเหรียญพระเศียรเล็กนี่ต้องก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องนะครับครูโด่งขออนุญาตไม่รับซื้อนะครับในคลิปนี้เพราะว่าของครูโด่งนี่ได้มาเป็นร้อยเหรียญแล้วปัจจุบันนะครับเป็นร้อยเหรียญตอนนี้ครูโด่งตามหานะครับเหรียญ พระเศียรใหญ่ที่เป็นเนื้อเกินนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่ที่เป็นเนื้อเกินไม่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญมีเรือหรือว่าจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีนะครับก็อยากครูโด่งก็อยากได้นะครับอยากได้มาอย่างก็เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่สังเกตให้ดีนะเหรียญนี่คือเหรียญเนื้อเกินนะครับเดี๋ยวครูโด่งขยายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูถ้าเกิดมีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าขอให้มีแบบหลายๆเหรียญหน่อยนะครับเพราะว่ามีเหรียญสองเหรียญนี่ไม่คุ้มกับค่าส่งเห็นไหมครับอันนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูเลยนี่เห็นไหมครับนี่บริเวณนี้ นี่จุดนี้นะครับนี่บริเวณนี้บริเวณเกศาก็มีเนื้อเกินนะครับแล้วก็ดูบริเวณพระโอษฐ์นะครับ พระโอษฐ์ก็มีเนื้อเกินขึ้นมานะครับ สองจุดนี้นะครับนี่เห็นไหมเอ่ยนี่จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับถ้าใครมีพระเศียรใหญ่ติดต่อครูโด่งเข้ามานะครับสิบเหรียญนี่ครูโด่งก็ให้ห้าร้อยบาทแล้ว ก็ตกแล้วเหรียญละห้าสิบบาทนะครับแต่ขอให้มีเป็นพระเศียร ใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขอให้เป็นพศที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นนักสะสมนะครับเราไม่ได้เป็นพ่อค้าหรืออะไรนะครับเราก็อยากสะสมเหรียญที่ ไม่ซ้ำกันถ้าเกิดเหรียญซ้ำๆกันแล้วมันก็ ก็จะเยอะเกินไปนะครับนี่อันนี้ให้ดูตัวอย่างอีกทีนะครับ ดูบริเวณพระโอษฐ์นะครับพระโอษฐ์ก็คือบริเวณริมฝีปากนะครับเห็นไหมครับแล้วก็บริเวณเกศาหรือว่าเส้นผมนะครับแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีติดต่อเข้ามานะครับห้าเหรียญสิบเหรียญนี่ก็รับซื้อนะครับแต่ขอให้คุ้มกับค่าส่งหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมีเหรียญสองเหรียญนะไม่คุ้มกับค่าส่งเลยครับต้องบอกนะครับถ้ามีสักสิบเหรียญนี่ก็รับพิจารณาเป็นพิเศษครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับถ้าเกิดใครมีก็ลองลองดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็ถือว่าเป็นความรู้แบ่งๆกันกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.